ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ແມ່ນຂ້ອຍໄດ້ມາຢືນຢູ່ແຖວບໍລິເວນພຣະທາດຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ອາຈານນຳພາທຸກຄົນມາທ່ຽວຊົມຄວາມສວຍງາມຂອງພຣະທາດຫຼວງວຽງຈັນນຳກັນ ແລະຈະພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງດ້ານໃນຂອງພຣະທາດຫຼວງວຽງຈັນເນາະວ່າບໍລິເວນທາງດ້ານໃນນັ້ນເພິ່ນໄດ້ນຳເອົາພະພຸດທະຮູບອັນເກົ່າແກ່ແລະກະສິ່ງຂອງອັນເກົ່າແກ່ເນາະທີ່ເພິ່ນໄດ້ນຳມາວາງສະແດງໄວ້ໃນບໍລິເວນທາງດ້ານໃນນັ້ນ ຈະນຳພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເບິ່ງນຳກັນ ອີ ພີ ນີ້ຖືວ່າເປັນ ອີ ພີ ພິເສດເນາະ ໜຶ່ງ ອີ ພີ ที่จะพาทุกคนเที่ยวพระธาตุหลวงเวียงจันทน์กันแบบจุใจเนาะ บริเวณที่ข้อยยืนอยู่นี่ก็จะเป็นบริเวณทางด้านเดินเนาะทางด้านหน้าของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง ทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นอ่าอยู่นี่ก็จะแม่นเป็นห้องการบริหารงานของศูนย์กลางอ่าองค์การพุทธศาสนา สหพันธ์แห่งสปปลาวเนาะนี่ จะตั้งอยู่บริเวณเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ของเรานี่เองเนาะเป็นห้องการที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเวียกงานพุทธศาสนานั่นเองเนาะสัมพันธ์ลาวเนาะนี่เป็นห้องการใหญ่เนาะที่ตั้งอยู่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ทางด้านข้างของสภาแห่งชาติลาวเนาะสภาแห่งชาติลาวทางด้านนั่นเนาะนี่ก็คือห้องการบริหารงานก็อยู่ทางด้านนี้นี่อ่าเป็นห้องการที่ใหญ่เนาะมีความใหญ่แล้วก็สวยงาม ถัดจากนั้นมาก็จะแม่นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่ก็อยู่ทางด้านนั้นเนาะไผที่มาเที่ยวลาวมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์พลาดโอกาสบ่ได้เนาะต้องมาชมความสวยงามของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์สัญลักษณ์แห่งความเป็นชาติลาว ต้องได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะมาฮอดลาวแล้วบ่มาเที่ยวลาวบ่อ่าบ่มาเที่ยวพระธาตุหลวงเวียงจันทน์บ่มาถ่ายรูปคู่กับพระธาตุหลวงเวียงจันทน์บ่มาประตูไซแม่นท่านบ่มาฮอดลาวนั่นเองเด้อบริเวณที่ยืนอยู่นี่ก็คืออยู่ทางด้านหน้าของรูปปั้นของเจ้าไชยเชษฐาธิราชเนาะอ่าเพิ่นจะอยู่ทางด้านหน้าของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนี่ก็คือบริเวณจุดนี้เพิ่นก็จะมีการเฮ็ดรั้วอ้อมเอาไว้เนาะจะอยู่เคิ่งทางด้านประตูเข้าทางด้านหน้าเลย ถ้าว่าเราต้องการที่จะมากราบไหว้สักการะบูชาเนาะ ขอโชคขอลาภขอพรนำเจ้าเจ้าสถานก็ได้คือกันเนาะนี่ ข้างหน้านี้ โอเค เดี๋ยวจะนำพาทุกคนเนาะย่างเข้าไปชมความสวยงามของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ภายด้านในนำกันเลย บรรยากาศตอนนี้รู้สึกว่าแดดค่อนข้างที่จะอ้าวที่จะร้อนแหน่หน่อยหนึ่งนะ อากาศก็แสงแดดก็โอ้โหกำลังเผาผลาญลงมาอย่างหนักหน่วงเนาะ เพราะว่าระยะนี้ค่อนข้างที่จะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนแหน่ในนครหลวงเวียงจันทน์ ร้อนตอนสวยๆแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแบบนี้ แต่ว่าแลงๆมาหน่อยนึงอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นพอดีเนาะ นี่ไผเนาะที่ได้มาเที่ยวลาวเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะพลาดโอกาสที่จะมาบ่ได้เนาะ ต้องได้มานะก็คือมาเที่ยวที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ มากราบไหว้ขอพร เออ มาชมความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง อ่า เพิ่นก็จะเขียนป้ายบอกเอาไว้ทางหน้าเลย พิพิธภัณฑ์พระธาตุหลวงเนาะ เปิดตอนเช้าแปดโมงหาสิบเจ็ดโมงนั่นเองเนาะ เดี๋ยวทางด้านนี้แม่นเพิ่นมีประวัติพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง เดี๋ยวสิอ่านจะให้ฟังนะ พระธาตุหน่วยนี้แม่นตามตำนาตำนานเดิมเนาะ คือบอกได้ว่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่สามก่อนคศพร้อมกันกับการสร้างตั้งเมืองเวียงจันทน์เนาะ เป็นพระธาตุบรรจุกระดูกของพระพุทธเจ้าเนาะ ตั้งแต่เดิมแท้สร้างเป็นพระธาตุน้อย เดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในกันดีกว่า สบายดี
คนลาวติ
แม่นแล้ว
สามพันกีบ
เมื่อเราย่างเข้ามาฮอดประตูแล้วเนาะ เราก็ได้ซื้อปี้เข้าชม หากว่าเป็นคนลาวก็ปี้หนึ่งราคาสามพันกีบ แต่ว่าหากว่าเป็น อ่า คนต่างประเทศแม่นราคาสิบพันกีบนั่นเอง ນີ້ກໍຄືຈະຢູ່ບໍລິເວນທາງດ້ານໃນຂອງພຣະທາດຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ເຮົາກໍຈະເຫັນວ່າທາງດ້ານຕີນນີ້ເພິ່ນກໍຈະມີການປູກຫຍ້າໃຫ້ສີຂຽວສວຍງາມແບບນີ້ເນາະ ຖັດຈາກຫຍ້າຂຶ້ນໄປກໍຈະເປັນຖານຂອງພະທາດຫຼວງວຽງຈັນນັ້ນເອງ ພະທາດຫຼວງວຽງຈັນນີ້ຈະມີພະທາດນ້ອຍເນາະທີ່ອ້ອມຂ້າງຂອງພະທາດໃຫຍ່ຫັ້ນຈຳນວນ ສາມສິບຫ້າ ພະທາດເນາະ ມີຄວາມສູງ ສີ່ສິບຫ້າ ແມັດເນາະ ນັບຈາກພື້ນດິນຫາເທິງນັ້ນໄປ ເຫັນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນແລ້ວຄິດເຫັນພາບບັນຍາກາດ ອ່າ ເດືອນ ສິບສອງ ເນາະ ທຸກໆປີນັ້ນກໍຄືຈະເປັນບຸນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນນັ້ນເອງເນາະ ບັນຍາກາດທີ່ເຮົາຈະເຫັນກໍຄືເຫັນຫຼາຍໆຜູ້ຄົນເນາະ ອ່າ ເພິ່ນມາວຽນທຽນຈັ່ງຊີ້ ຍາມມື້ແລງເນາະ ມາວຽນທຽນ ມາແຫ່ປາສາດເຜິ້ງ ພາບບັນຍາກາດອັນນັ້ນເອີຍ ກໍອົດໃຈລໍອີກເບິ່ງເນາະວ່າປີນີ້ຈະມີການຈັດງານອີກບໍ່ເນາະ เราจะเห็นภาพบรรยากาศแบบนั้นอีกบ่ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็อยู่ในเดือนสิงหาละ อีกบ่พอเท่าใดเดือนนั่นเองเนาะ อีก สองสาม เดือนข้างหน้า ทางด้านนี้จะแม่นเป็นลานมะเกียนเนาะ ที่เราเห็นนี่เพิ่นก็จะเอาประเภททั้งเป็น อ่า เอิ้นว่าพระพุทธรูปเก่าเนาะ พระพุทธรูปเก่าแก่ที่มาปะ เพิ่นเอามาปะไว้นี่เนาะ ให้เราได้ศึกษาได้รู้ว่า เออ ว่าพระพุทธรูปแต่ละองค์ที่เพิ่นนำมานี่แม่นอยู่ในศตวรรษที่เท่าใด มีชื่อว่าแนวใดเนาะ เพิ่นก็จะเขียนบอกเอาไว้เนาะ ตัวอย่างก็คือตัวนี้เองเนาะ เพิ่นเขียนว่าพระพุทธรูป อ่า ปางห้าม ห้ามญาติเนาะ เฮ็ดด้วยทองสำริดเนาะ ศิลปะล้านช้างเนาะ สร้างในศตวรรษที่ สิบสาม นี่ เห็นป้ายแบบนี้ ยาวเหยียดออกไปพู้นเลยเด้อ เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนเนาะย่างอ้อมนี้แล้ว แล้วเราก็ออกไปทางนอกเนาะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศทางด้านนอกนำกัน นี่ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์แม่นจะมีประตูขึ้นทางสี่ทิศเลยเนาะ ทางทิศตะเวนขึ้น ทางทิศตะเวนตก แล้วก็ทางทิศเหนือ แล้วก็ทางทิศใต้ อันนี้ก็คือจะอีกจุดหนึ่งเนาะ ดี อีกจุดหนึ่งที่เราเห็นกัน บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบหลายเลยเนาะ บ่แม่นเงียบน้อยนะเงียบหลายเลยเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวมา อ่า ถามว่าคนในนครหลวงเวียงจันทน์เราเองเด้ คนต่างแขวงเราเองเด้ก็พอมีให้เห็นอยู่เนาะ ก็โดนๆจะมีให้เห็น เพราะว่าส่วนหลายแล้วก็เฮาก็อยู่บ้านเราเองเนาะ ก็จะเห็นอยู่เป็นประจำซั้นนะ ทางบันไดขึ้นเนาะก็จะมีเป็นรูปปั้นขององค์พญานาคเนาะที่เป็นศิลปะแบบเก่าเนาะ เฮาก็รูปปั้นแบบนี้จะเห็นแต่อยู่ในวัดเนาะที่เป็นวัดเก่าแก่ที่เพิ่นสร้างแต่สมัยแต่เก่าพู้นแหละเนาะ จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นรูปปั้นขององค์พญานาค แต่ว่าวัดที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ในสมัยนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เพิ่นมีป้ายเนาะที่เขียนบอกว่าคำไหว้ของพระธาตุหลวงทั้งสี่ทิศนี่ เพิ่นจะมีเป็นคำไหว้เอาไว้ให้เฮาเวลาเฮามากราบไหว้เนาะ เพิ่นจะมีบอกว่าวิธีไหว้ไหว้แนวใดแล้วเฮาจะกล่าวว่าแนวใดนั่นเองเนาะ ในท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่หาเขาว่าว่า อ่า มันแดดครึ้มแล้ว ที่ทุกคนเห็นน่ะมีกกโพหั่นเนาะ ใบกกโพใหญ่ๆซะเนาะ ทางนั้นจะมีเป็น อ่า ศาลของปู่องค์พญานาคเนาะที่อยู่ทางด้านนั้น เพิ่นว่าตำนานของเพิ่นเนาะก็คือ อ่า จะมีเป็นรูเนาะ เป็นรูที่เชื่อมต่อใส่กันกับอยู่ที่คำชะโนดเนาะ องค์ปู่พญานาคองค์นี้ที่เพิ่น อ่า ประดิษฐานอยู่ที่เวียงจันทน์เรานี่ เป็นหมู่ เป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันกับองค์ปู่ อ่า ที่อยู่คำชะโนดก็คืออยู่ประเทศไทยนั่นเอง วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่สี่เนาะ เป็น อี พี ที่สี่ต่อมาจากวิดีโอก่อนก็คือพาทุกคนไปเบิ่ง อ่า อยู่ที่วัดธาตุหลวงใต้เนาะ ไปเบิ่งความสวยงามของวัดธาตุหลวงใต้ เพราะว่าหลายๆวิดีโอผ่านมาแม่นพาทุกคนมาเที่ยวชมในเขตบริเวณนี้กันแล้วเนาะ อ่า วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่พาทุกคนเข้ามาฮอดทางด้านในนี่นำกัน ດຽວຈະພາທຸກຄົນຍ່າງຂຶ້ນໄປເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍເອງກໍບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດເນາະໄດ້ຂຶ້ນມາຮອດຈຸດນີ້ຈັກເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍແລ້ວມາໃນຊ່ວງເຮັດບຸນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນກໍມີແຕ່ຢູ່ໃນແຖວລຸ່ມເນາະ ທາງດ້ານລຸ່ມ ອືມ ຫາກະເຄີຍເຫັນເນາະວ່າຢູ່ທາງຈຸດນີ້ມີພະທາດເນາະ ນີ້ ທາງເທິງນີ້ກໍຈະເປັນລານ ໂອ້ ຖ້າວ່າມື້ນີ້ບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ມາກໍຄືຈະບໍ່ໄດ້ເຫັນຢູ່ດ້ານເທິງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍແລ້ວກໍເພິ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ຂຶ້ນກໍມີແຕ່ທາງດ້ານລຸ່ມພຸ້ນເນາະ ໃນຕອນທີ່ມີຄົນຫຼາຍໆ ວັດເກົ່າແກ່ເນາະຢູ່ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ກໍແມ່ນມີຫຼາຍວັດເນາະ ແລ້ວກໍເປັນວັດທີ່ເພິ່ນຂຶ້ນວ່າເປັນເຂດທ່ອງທ່ຽວ ອ່າ ວັດທະນະທຳທີ່ເກົ່າແກ່ຫັ້ນກໍມີເປັນຫຼາຍເນາະ ກໍຄືແຖວແຄມຂອງເນາະ ເຮົາຈະສັງເກດເຫັນຫຼາຍ ນອກຈາກອ່າວັດພະທາດຫຼວງວຽງຈັນແລ້ວກໍຍັງມີວັດອົງຕື້ ວັດອິນແປງແຖວນັ້ນພຸ້ນເນາະ ເຮົາຈະສັงเกตเห็นเนาะว่าอยู่ทางด้านอันตีนเทิงພ้ຸนน่ะ ชั้นที่สาชั้นที่สองขึ้นไปเนาะ ที่สั่งที่เราเห็นลักษณะคล้ายคือกับดอกบัวจูมหั้นเนาะ อยู่ข้างกลางหั้นจะมีพระพุทธรูปองค์น้อยเนาะ ที่อ่าเพิ่นเอาไว้ทางด้านในนั่น มีทุกมีทุกอันเลยเนาะ ทางด้านเทิงนั้น ถ้าเราเห็นแนมด้วยตาเปล่าอาจจะเห็นเนาะ แต่ว่ากล้องนี่อาจจะสะท้อนกับแสงแดดเนาะ บัดนี้ก็สิได้พาทุกคนเนาะมาเที่ยวชมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์อีกเทื่อหนึ่งก็น่าจะแม่นพู้นแหละ บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ก็จะแม่นเดือนสิบสองพู้นเนาะ บัดนี้ก็ได้ก็สิได้พาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศในมื้อบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในช่วงเดือนสิงหาเนาะที่พาทุกคนมานี่ก็อยากจะให้ทุกคนเนาะอ่าได้เบิ่งว่าในช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนาะแต่ละระยะระยะไปมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวใดแด่เนาะแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวภายในนครหลวงเวียงจันทน์จุดสำคัญจุดที่เป็นเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงในนครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้ก็คือทางด้านทิศตะเวนตกนั่นเองเนาะนี่ ถัดจากอ่ะออกจากบริเวณนี้ไปก็จะแม่นเป็นวัดธาตุหลวงเหนือเนาะทางด้านนอกพุ้น จุดนี้เนาะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เวลามาแล้ว อ่าจะรู้สึกมักเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีเป็น รูปแต้มเนาะให้เราได้ชมเนาะก็คือเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้เพิ่นเขียนเอาไว้ว่าเป็นรูปแต้มพิธีตักบาตรเนาะเนื่องในโอกาสบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปีคศสองพันสิบเจ็ดเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะไปเบิ่งเทื่อละจุดเพราะว่ามีหลายเนาะมีหลายคือกันเด้อพู้นเห็นบ่ยาวเหยียดเลยเดี๋ยวจะนำพาทุกคนเบิ่งเทื่อละอ่ารูปแต้มเนาะเบิ่งเทื่อละจุดแล้วเราก็ ฮู้นำกันอ่าอันนี้ก็จะเป็น ขบวนแห่ปราสาทผึ้ง ไปบูชาพระธาตุ ปีพันเก้าร้อย สี่สิบแปดนี่ ไป มาเบิ่งทางรูปนี้ รูปนี้ เพิ่นเขียนเอาไว้ว่าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะภายหลัง การบูรณะสังขรณ์ในปีพันเก้าร้อยสามสิบหาสามสิบห้าเนาะภายใต้การนำพาโดย สถาปนิก อ่าพรมแบกโตเนาะ ตามรูปแต้มของเดลาปอกเนาะ ภาพถ่ายทางอากาศในปีต่อมานี่ เพิ่นจะแต่ละภาพเพิ่นจะเล่าเรื่องราวเนาะว่าแต่ละปีใดปีใดเป็นแนวใด อันตัวนี้สำหรับภาพแต้มที่เพิ่นเขียนว่ารูปแต้ม สีน้ำมันเนาะพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ปีพันเก้าร้อยแปดสิบสามเนาะภายหลังการทาสีคำส่วนอ่าสนาม ยังเป็นเดินหญ้านี่เนาะ เพิ่นจะมีรูปแต้ม สำหรับรูปตัวนี้แมนศาลา พันห้องเนาะสร้างปี อ่าในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับรูปตัวนี้แมน อ่ารูปแต้มจินตนาการจากสีน้ำมันพระเจ้าไชยาเศรษฐาธิราชเนาะทรงนำพาสร้างพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปีคศหนึ่งพั ห้าร้อยหกสิบหก โอ้ เป็นลายจะเล่าเลยเนาะเรา อันนี้แมน อย่างเดี๋ยว รูปตัวนี้แมนยอดพระธาตุหลวงเนาะภายหลังที่ได้อ่าได้ปฏิสังได้ปฏิสังคืนใหม่โดยทานมอ โดยทานมอแห้งเนาะ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย คิดว่าในช่วงนั้นเนาะเพิ่นก็มีการปฏิสังขรณ์พระธาตุหลวงขึ้นใหม่หลังจากที่ได้ถูกสงคราม หลังจากที่ได้มีการปลดปล่อยแล้ว พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เนาะภายหลังบูรณะปฏิสังขรณ์ อยู่ทางด้านตะเวนตกยังมีพระ พระ พระประธานที่เฮ็ดด้วยปูนเนาะและซากสลักหักเพของอาคาร ถ้าว่าเราเบิ่งตาม ประวัติเนาะเรื่องตามประวัติและรูปถ่ายหลายๆรูปเนาะเราก็จะเห็นว่า ในช่วงนั้นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เฮาแม่นถูกทำลายม้างเพเนาะ อันนี้จะเป็นรูปภาพของนายช่างและกรรมกรเนาะของที่เพิ่นมีการบูรณะพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ สำหรับรูปตัวนี้แม่นสภาพพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ภายหลังถูกโจมตีเนาะ อ่า ถูกโจมตีหอทับม้างเอาของมีค่าภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อย อ่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เนาะอ่าขอโทษหลายๆ ในช่วงนั้นก็คือมีการมาเอา อ่าของมีค่าเนาะเป็นพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในนครหลวงอ่าภายในประเทศลาวเฮาเนาะ ถูก มาเอาไปเนาะในในในระยะนั้น สภาพพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ภายหลังถูก โจรห่อมาทับม้างเอาของมีค่าเนาะอ่า ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ในปีนั้นก็ทางยันยอดของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แม่นหักลง เหลือแต่เป็นฐาน ตัวนี้แม่นรูปแต้มจินตนาการสีน้ำมันของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชทรงนำพาสร้างพระธาตุหลวงเนาะ ในปีคศหนึ่ง ห้าหกหก เพราะว่ามีหลายเอกสารเนาะที่เพิ่นได้บันทึกเอาไว้เรื่องราว เกี่ยวกับพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในการบูรณะขึ้นใหม่ก็รู้สึกว่ามีหลายฉบับเนาะที่สอดคล้องกัน ສຳລັບຮູບຕົວນີ້ແມ່ນຮູບແຕ້ມສີນ້ຳມັນເນາະ ພະຍາຈັນທະບູລີ ປະສິດທິສັກ ຫຼືພະຍາບູລິຈັນເນາະ ຜູ້ສ້າງພະທາດສີທຳມະຫາຍໂສກເນາະ ໃນປີ ພ.ສ. ສອງສາມຫົກ ຫຼືກ່ອນ ຄ.ສ. ສາມສູນເຈັດ ນັ້ນເອງ ອັນນີ້ຈະເປັນຮູບປັ້ນ ອ່າ ທວາລະບານເນາະ ຜູ້ ຜູ້ຮັກສາຍາມປະຕູພະທາດຫຼວງ ເປັນຖານທາງດ້ານເທິງກໍຍັງມີຮູບຊົງແບບເກົ່າແກ່ຢູ່ເນາະ ຍັງຮັກສາຮູບແບບເດີມໄວ້ຢູ່ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມີການປ່ຽນແປງ ເຮົາສັງເກດເຫັນຈັ່ງຊີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນພະພຸດທະຮູບ ແລ້ວກໍ ຕົວນີ້ຈະເປັນກ້ອນຫີນເນາະ ແຕ່ວ່າມີການແກະສະຫຼັກ ອ່າ ໃບ ໃບເສມາແກະສະຫຼັກຫີນຊາຍເນາະ ສິລະປະມອນຕອນປາຍສະໄໝໂຄຕະປູລະເນາະ ຫຼືວ່າສີໂຄດຕະບອງ ສ້າງໃນສະຕະວັດທີ ຫົກ ຫາທີ່ ອ່າ ທີ່ເກົ້າ ເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນກ່ຽວກັບພະພຸດທະຮູບ ແລ້ວກໍຮູບແຕ້ມເລື່ອງລາວເນາະ ແລ້ວກໍຈະເປັນຫີນແກະສະຫຼັກຕ່າງໆເນາະ ທີ່ເພິ່ນນຳເອົາມາປະມາໄວ້ມາສະແດງຢູ່ພາຍໃນທາງດ້ານໃນຂອງພະທາດຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ເອົາໄວ້ໃຫ້ເຮົາໄດ້ທ່ຽວຊົມ ໃຫ້ເຮົາສຶກສາ ຖ້າວ່າເຮົາໄວ້ມາທ່ຽວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ก็อย่าลืมที่จะมาเที่ยวพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นำกันเด้อ นี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะที่ได้พาทุกคนเข้ามาเที่ยวทางด้านในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ เป็นจั่งใดก็ฝากทุกคนเนาะช่วยกดติดตาม กดไลค์หรือกดแชร์เนาะ หรือว่ามีเรื่องราวอันใดที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในตอนนั้นสามารถแชร์ข้อมูลให้เราได้รับชมและรู้รู้นำกันเนาะ ทางผ่านใต้คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ พาทุกคนเข้ามาชมทางด้านในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ไผที่คิดฮอดบ้าน ไผที่คิดถึงเวียงจันทน์ คิดถึงประเทศลาว ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า ได้หยุดลง อ่า ได้ควบคุมได้แล้ว เพิ่นเปิดประเทศแล้ว ก็อย่าลืมมาเที่ยวประเทศลาว เที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์กันเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี แล้วเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเนาะ ว่าข้อยจะพาทุกคนไปสถานที่ใดกันตื่ม ฝากทุกคนติดตามเอาไว้เด้อ ขอขอบใจ